เจียงเฉินเห็นพลังที่จะต่อต้านท้องฟ้าแตกตื่นใน สามสิบสาม ขั้นตอนแม้ว่าเขาจะเป็นการผสมผสานของพลังหกชนิดและปกป้องร่างกายของเขาด้วยพลังหกชนิดเขาก็ได้รับบาดเจ็บและอาการบาดเจ็บนั้นร้ายแรงมาก ตอนนี้เขาเกือบจะแข็งแกร่งที่สุดแล้วไม่ได้แสดงเฉพาะเคล็ดลับเฉพาะของอาเรกราฟิกเท่านั้นเขาได้เห็นความน่ากลัวของการต่อสู้กับท้องฟ้าและเขาต้องการที่จะได้รับเทคนิคลับในการต่อสู้กับท้องฟ้าเฮ ดูกูโบหัวเราะเบาหัวเราะเบาฉันแพ้แล้วมีสิทธิ์อะไรมาบอกว่าฉันจะฆ่าคุณตอนนี้มันง่ายมากการเดินสู้ ฟ้านั้นไม่ง่ายเหมือนการก้าวไปสามสิบสามก้าวหลังจากก้าวไปสามสิบสามก้าวขั้นตอนผู้ร่ายฟิลอันทรงพลังจะปรากฏขึ้นรอบๆในสนามศัตรูจะอยู่ภายใต้แรงกดดันอย่างมาก ยิ่งไปกว่านั้นหลังจากก้าวไปสามสิบสามก้าวผู้ร่ายเวทจะแข็งแกร่งมากเดินไปบนท้องฟ้าควบคู่ไปกับร่างกายของสุดยอดดาบและศิลปะศักดิ์สิทธิ์ดูกูโบในสภาพนี้น่ากลัวอย่างยิ่ง จริงเหรอเจียงเฉินยิ้มอย่างแผ่วเบา อาการบาดเจ็บบนร่างกายของเขากำลังฟื้นตัวด้วยความเร็วที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า และในไม่ช้าอาการบาดเจ็บภายนอกของเขาก็จะหายส่วนอาการบาดเจ็บภายในร่างกายของเขาอาการบาดเจ็บของเต๋า เขาสามารถระงับมันได้จนจบการต่อสู้บนสังเวียน ใช่ตูกูโบพูดด้วยความสงบและมั่นใจในการแสดงออกของเขาถ้าอย่างนั้นคุณก็พยายามเคลื่อนไหวของฉันเพื่อดูว่าฉันจะหักร่างดาบของคุณได้อย่างไร มุมปากของเจียงเฉินยกยิ้มจางๆในขณะนี้เหนือหัวของเขามีรูปแบบลึกลับปรากฏขึ้นอย่างเงียบๆรูปแบบนี้เปลี่ยนไปเรื่อยๆเปล่งพลังลึกลับและเต็มไปด้วยออร่าที่แปลกประหลาดด้วยรูปลักษณ์ของอาเรกราฟิกเงาปรากฏบนอาเรกราฟิก เงานี้นั่งขัดสมาธิดูศักดิ์สิทธิ์และเคร่งขรึมมากทันทีที่รูปแบบกราฟิกปรากฏขึ้นท้องฟ้าและโลกก็หมุนราวกับว่าท้องฟ้าและโลกหมุนกลับและพลังที่ทรงพลังทำให้หัวใจของสิ่งมีชีวิตในอารีนาตกใจ แค่นั้นแหละนั่นคือกลอุบายก่อนหน้านั้นเขาติดกับสิ่งมีชีวิตบนท้องฟ้าและบังคับให้ฆ่าเขาแม้แต่คำจารึกช่วยชีวิตที่ผู้พิทักษ์ทิ้งไว้ก็ไม่อาจช่วยชีวิตเขาได้ เจียงเฉินไม่ต้องการใช้ไดอะแกรมอาเรในตอนแรกแต่ต้องการใช้หนึ่งในทักษะพิเศษของเขา อย่างไรก็ตามดูกูโบนั้นแข็งแกร่งเกินไปเขาต้องการต่อสู้กับท้องฟ้าจริงๆและวิธีเดียวที่จะเอาชนะดูกูโบได้ มีชายที่แข็งแกร่งนับไม่ถ้วนรวมตัวกันเป็นขบวน มีเมอร์คิวรีและชูอียูที่ครั้งหนึ่งเคยใกล้ชิดกับสภาวะวุ่นวายแต่พวกเขาทั้งหมดตกใจกับความแข็งแกร่งที่แสดงโดยเจียงเชนและดูกูโบความแข็งแกร่งที่พวกเขาแสดงแม้ว่าพวกเขาจะไม่ฆ่าตัวตายและไม่ล้มลง มันไม่ใช่ฝ่ายตรงข้ามและมันจะถูกฆ่าด้วย ดูกูโบมองไปที่เจียงเชนเขาสัมผัสได้ถึงความลึกลับของอาเรไดอะแกรมดูเหมือนว่ามันไม่ได้เป็นของโลกนี้อาเรแผนที่ทั้งหมดมีความเก่าแก่และลึกลับ โดยเฉพาะเงานั่งขัดสมาธิแม้จะเป็นเพียงเงาแต่ก็มีความน่ากลัวอย่างยิ่งนี่คือความรู้พิเศษประเภทใด ตูกูบอดไม่ได้ที่จะถาม คุณบอกว่าฉันไม่ได้สร้างเทคนิคเฉพาะของฉันเองไม่ใช่หรือ ตอนนี้ฉันจะบอกคุณว่าฉันสร้างมันขึ้นมาเองดูกู โบถามชื่ออะไรเสียงของเจียงเฉินดังก้องด้วยเสียงของเขาแถวกราฟิกลึกลับปรากฏขึ้นอย่างเงียบๆเหนือหัวของดูกูโบและแถวกราฟิกยังคงหมุนต่อไปเปลี่ยนเป็นพลังลึกลับ กองกำลังนี้สร้างกรงอวกาศและห่อหุ้มดูกูโบทันทีและดูกูโบก็ถูกผนึกทันที แม้ว่าเขาจะเปิดใช้งานร่างกายดาบใช้ Sacred Heart Art และใช้ Heaven Defying Movement ความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเขาน่ากลัวแข็งแกร่งกว่า Chaos Realm แต่เขาก็ยังไม่มีการผนึก และร่างกายของเขาก็ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ เขาออกแรงทั้งหมดของเขาและพลังที่น่าสะพรึงกลัวปรากฏขึ้นในร่างกายของเขาส่งผลกระทบต่อผนึกของชุดกราฟิกอย่างต่อเนื่อง แต่เขาก็ยังทำลายมันไม่ได้เมื่อเห็นสิ่งนี้เจียงเชนยิ้มอย่างแผ่วเบา แม้แต่เจียงแลนก็สามารถปิดผนึกรูปแบบแผนที่นี้ได้และความแข็งแกร่งของเจียงแลนไม่ด้อยกว่าของ ดับเบิลยู เซี่ยวเหยาแข็งแกร่งกว่าของ ดับเบิลยู เซี่ยวเหยาด้วยซ้ำหัวใจของเจียงเชนเต้นไม่เป็นจังหวะ ในขณะนี้สัมผัสแห่งสวรรค์ของเขาเข้าไปในเงามืดและเงาก็เคลื่อนออกไปในทันทีปรากฏอย่างแปลกประหลาดที่ด้านหน้าของรูปแบบรูปภาพและโจมตีอย่างรุนแรง ภายใต้การจ้องมองของสายตานับไม่ถ้วนดูกูโบถูกตีและรอยแตกปรากฏขึ้นบนตัวดาบที่น่าภาคภูมิใจของเขาทันทีและรอยแตกก็กระจายไปทั่วร่างกายของเขาเหมือนใยแมงมุมเขาได้รับบาดเจ็บเขาต้องการที่จะต่อสู้กลับ อย่างไรก็ตามเขาถูกกับดักโดยอาเรกราฟิกตอนนี้ฉันมีคุณสมบัติที่จะทำข้อตกลงกับคุณหรือไม่เสียงของเจียงเชนดังก้องไม่ ร่างดาบของดูกูหักและเขาได้รับบาดเจ็บเขาโกรธมากหลังจากที่เขาตะโกนออกไปสองคำดาบฉีจำนวนนับไม่ถ้วนก็เต็มร่างกายของเขาในทันทีฉีดาบเหล่านี้มีความพิเศษมาก มันเป็นพลังงานของดาบและดูเหมือนว่าจะเป็นเลือดของดูกูโบในพลังงานดาบสีขาวมีสีแดงเลือด พลังชี่ของดาบจำนวนนับไม่ถ้วนหลอมรวมกันในทันทีกลายเป็นดาบยาวจำนวนมากดาบยาวกระจายตัวในทันทีและเริ่มส่งผลกระทบต่อรูปแบบบูม เสียงระเบิดรุนแรงดังก้องไปทั่วและตูกูโบใช้ร่างกายของเขาเป็นดาบและเลือดของเขาเป็นดาบทำลายผนึกของอาเรไดอะแกรมจนหมดสิ้น ดูกูโบโกรธมากและโจมตีในขณะที่รูปแบบรูปแบบถูกทำลายแต่ในขณะนี้เงาปรากฏขึ้นและต่อต้านการโจมตีของดูกูโบ บูม ดาบยาวลวงตาในมือของชาโดปะทะกับดูบูโบหนึ่งครั้งปลายดาบทั้งสองปะทะกัน ดูกูโบถูกขบวนพาเหรดโยนออกไปทันทีและความรู้สึกอันสูงส่งของเจียงเชนก็หลุดออกจากเงาเช่นกันและกลับสู่ร่างจริงของเขาทันทีและร่างจริงของเขาก็ถูกขับไล่ทันที ช่างเป็นพลังที่ทรงพลังจริงๆ เจียงเฉินตกตะลึงในใจของเขาดูกูโบสามารถทำลายผนึกของไดอะแกรมอาเรซึ่งแม้แต่เจียงแลนก็ไม่สามารถทำลายได้ เจียงเชนเห็นสิ่งนี้เท่านั้นเขาไม่รู้ว่าดูกูโบจ่ายไปเท่าไหร่สำหรับการทำลายแผนภาพใบหน้าของดูกูโบมืดมนและน่ากลัว มีเลือดติดอยู่ที่มุมปากของเขาและเขากำดาบยาวแน่นในมือของเขาเลือดไหลออกมาจากนิ้วของเขาเลือดหยดไปกับดาบยาว และในที่สุดก็ตกลงสู่พื้นพลังของเลือดเพียงหยดเดียวก็เพียงพอที่จะทำลายจักรวาลที่ทรงพลังได้ คุณยังต้องการต่อสู้หรือไม่ เจียงเฉินตกตะลึงในหัวใจของเขาด้วยรอยยิ้มจางๆบนใบหน้าของเขา เขากล่าวว่ามรดกของดูกูไซเลนนี้เป็นเพียงสิ่งแรกที่ปรากฏและสิ่งดีๆทั้งหมดอยู่เบื้องหลังมัน ยากที่จะต่อสู้เพื่อโชคลาภ เจียงเฉินสามารถเห็นได้ว่าดูกูโบเกือบจะออกแรงเต็มกำลัง และไม่มีวิธีการซ่อนอีกต่อไป อย่างไรก็ตามถึงกระนั้นก็ต้องใช้ความพยายามสักเล็กน้อยเพื่อให้เขาเอาชนะดูกูโบได้อย่างสมบูรณ์ เขาไม่ต้องการใช้ทุกวิถีทางในเวลานี้ ยิ่งไปกว่านั้นวิธีเดียวที่เขาเหลืออยู่ตอนนี้คือหอคอยที่ไม่มีที่สิ้นสุด ใบหน้าของดูกูโบมืดมนและน่ากลัวจุดประสงค์หลักของการเดินทางคือการค้นหามรดกที่บรรพบุรุษทิ้งไว้ เขายอมรับว่าเจียงเฉินแข็งแกร่งมากและเขาจะต้องจ่ายราคาหนักเพื่อเอาชนะเขา เขาคิดอยู่ครู่หนึ่งและพูดว่าเจียงเฉินฉันยอมรับว่าคุณแข็งแกร่งมากคุณทำให้ฉันเชื่อฉันสัญญา เมื่อได้ยินเช่นนี้เจียงเฉินก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกและพูดด้วยรอยยิ้มเอาล่ะดูกูไซเลนซอสดาวนี้มรดกเป็นของคุณตอนนี้โปรดให้เทคนิคลับการบ่มเพาะที่สวนทางกับท้องฟ้าแก่ฉัน ดูกูโบโบกมือของเขาอย่างไม่ตั้งใจและคำจารึกก็ปรากฏขึ้นในมือของเขาและคำจารึกนี้ก็บินไปที่เจียงเชน เจียงเฉินเขียนเทคนิคลับที่บันทึกวิธีการฝึกฝนกับท้องฟ้าหลังจากได้รับเทคนิคลับแล้วเขาก็มีรอยยิ้มบนใบหน้าสำหรับตู่กูโบเขาเดินไปที่ชิ้นส่วนหยกขาวที่บันทึกมรดกอันเงียบงันของตู่กูฮิฮิ ทันใดนั้นก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นตู่กูโบฉันสนใจมรดกของตู่กูหูเซิงด้วยและฉันก็ต้องการดูสิ่งที่บันทึกไว้ในนั้นด้วย เมื่อเสียงดังขึ้นชายคนหนึ่งค่อยๆก้าวออกมาจากแนวป้องกันด้านล่างเขาก้าวขึ้นไปบนความว่างเปล่าและเดินไปที่ท้องฟ้าทีละก้าวดูเหมือนว่าจะเดินช้ามากแต่ความเร็วนั้นเร็วมาก เร็วพอที่จะสร้างภาพลวงตาของความเชื่องช้าให้กับสิ่งมีชีวิตอื่นๆเขาปรากฏตัวต่อหน้าดูกูโบขวางทางของเขา ชายคนนี้สวมชุดคลุมสีทองดูเด็กมากเขาวางมือบนหลังของเขาด้วยท่าทางสงบเขาไม่กลัวดูกูโบเลย แม้ว่าดูกูโบจะแสดงพละกำลังที่น่าสะพรึงกลัวแต่เขาก็ยังไม่เกรงกลัวเฮ้อ ทันใดนั้นก็มีเสียงถอนหายใจดังขึ้นผู้พิทักษ์แห่งความมืดปรากฏตัวแล้ว หลังจากที่เขาปรากฏตัวสายตาจำนวนนับไม่ถ้วนจับจ้องมาที่เขา เขากล่าวว่าฉันไม่คาดคิดจริงๆว่าความแข็งแกร่งของคุณแข็งแกร่งถึงขนาดที่คุณไม่ได้ผ่านสนามประลองที่จักรพรรดิทิ้งไว้ดูเหมือน ว่าคุณต้องเปลี่ยนสนามรบผู้พิทักษ์ยิงติดต่อกันหลายนัดเขายิงอย่างต่อเนื่อง ปล่อยให้รูปแบบปรากฏออกมาปกป้องสิ่งมีชีวิตจำนวนมากไม่เช่นนั้นจะไม่มีสิ่งมีชีวิตจำนวนมากเหลืออยู่ในเวทีนี้ แล้วการต่อสู้ครั้งนี้ก็ไร้ความหมาย Human Sovereign ได้ทิ้งมรดกไว้มากมายทักษะเฉพาะที่สืบทอดมาเหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีชื่อเสียงในยุคของ Human Emperor จุดประสงค์ของ Human Emperor คือการทำให้ Ten Region แข็งแกร่งขึ้นอีกครั้งเพื่อให้สามารถต้านทานวิญญาณชั่วร้ายนอกท้องฟ้าได้ในอนาคตหากในสนามประลอง มีเพียงไม่กี่คนที่ต่อสู้เพื่อความเป็นเจ้าโลกและมีเพียงไม่กี่คนที่ต่อสู้ และโชคทั้งหมดได้มาจากสิ่งมีชีวิตไม่กี่ตัว คุณก็จะสูญเสียความหมายของการต่อสู้ไป ดังนั้นข้าจึงตัดสินใจเปิดสนามรบที่ใหญ่ขึ้น เสียงของผู้พิทักษ์ดังขึ้น เอาละทุกคนโปรดเข้าสู่ Chaos Arena ตามเสียงของเขาเวทีก็หายไปทันทีและสิ่งมีชีวิตทั้งหมดบนเวทีก็หายไปเช่นกัน วินาทีต่อมาเขาปรากฏตัวบนเวทีที่ไม่รู้จัก นี่นี่คือ Chaos Arena ใน Chaos Steel ผู้พิทักษ์คนนี้คิดถึงพวกเรามาก เราจะเข้าสู่ Chaos Arena ได้อย่างไร อัญญประกาศคู่ มันเป็นความผิดของเจียงเชนและดูกูโบ ไอสารเลวพวกเขาก็เช่นกันกับท้องฟ้าซึ่งทำให้ Chaos Arena เปิดก่อนหน้านี้ อัญญประกาศคู่ ใช่ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตทั้งหมดในอาณาจักรที่นับไม่ถ้วนของดาวเฮฟเวนลี่จะมีความแข็งแกร่งของเจียงเชนและดูกูโบ การเปิดของ Chaos Arena ทำให้เกิดเทียนจีดาวที่ไร้ขอบเขตจำนวนมากความไม่พอใจของสิ่งมีชีวิตในสภาพแวดล้อม หากเป็นเพียงในเวทีที่ไร้ขอบเขต พวกมันอาจสามารถอดทนและถอยกลับไปได้ อย่างไรก็ตามในเวทีที่วุ่นวาย พวกเขาไม่มีโอกาสเพราะนี่คือสนามรบที่เตรียมไว้สำหรับผู้แข็งแกร่งที่อยู่เหนือ Chaos Realm ครึ่งก้าว ภาพของสนามประลองที่วุ่นวายเกิดขึ้นในจักรวาลที่ทรงพลังบางแห่งในสิบอาณาจักร ผู้เฒ่าหลิน ทำไมคุณถึงเปิดเวทีที่ฉันเฝ้าอยู่ เสียงหนึ่งดังมาจากเวทีทันใดนั้นชายชราคนหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้น ชายชราชรามากมีไม้เท้าและหลังค่อม ผู้พิทักษ์ของลานประลองที่ไม่มีที่สิ้นสุดดูไร้ประโยชน์บนใบหน้าเก่าของเขาและพูดว่า ฉันไม่ต้องการ แต่ทันทีที่เวทีที่ไม่มีที่สิ้นสุดเปิดขึ้น ท้องฟ้าก็พังทลายลงและแผ่นดินก็แตกสลาย ความแข็งแกร่งของสิ่งเหล่านี้เด็กผู้ชายน่ากลัว และสนามประลองที่ไม่มีที่สิ้นสุดก็ไม่เพียงพอที่จะสนับสนุนการต่อสู้ของพวกเขา โอ้อย่างนั้นเหรอ ชายชราหลังค่อมชำเลืองมองที่แหวน เขารู้สึกถึงออร่าที่ทรงพลังมากมาย หนึ่งคือออร่าของเจียงเชนที่สองคือออร่าของดูกูโบและที่สามคือออร่าของชายในชุดคลุมสีทองที่ปรากฏตัวเพื่อหยุดดูกูโบ ชายชราหลังค่อมมองดูลูกเคราของเขาและพูดด้วยรอยยิ้มในกรณีนี้มารวมสนามรบกันเถอะคุณควรพูดคุยเกี่ยวกับการสร้างสนามรบนี้ผู้พิทักษ์ที่ไม่มีที่สิ้นสุดหัวเราะตกลงคนหลังค่อมมองไปที่ช่องเปิด ทันใดนั้นเขามองไปที่เวทีและพูดว่าสวัสดีทุกคนฉันคือผู้พิทักษ์ของ Chaos Steel และผู้พิทักษ์ของ Chaos Battlefield มีความโชคดีมากมายซ่อนอยู่ใน Infinite Arena และเช่นเดียวกันกับ Chaos Arena แห่งนี้ในขณะนี้โลกภายนอกชายที่แข็งแกร่งนับไม่ถ้วนเฝ้าดูฉากนี้ชายที่แข็งแกร่งนับไม่ถ้วนฟังเสียงจาก Chaos Guardian เจ้ามนุษย์ทุกคนควรคุ้นเคยกับผู้สร้างอาณาจักรทั้งสิบผู้สร้างสวรรค์ทั้งสิบผู้สร้างสวรรค์ทั้งสิบบุรุษผู้แข็งแกร่งที่แท้จริงก่อนกำเนิดของอาณาจักรทั้งสิบบุรุษผู้แข็งแกร่งที่น่าเกรงขาม ผู้ซึ่งสังหารวิญญาณร้ายนอกท้องฟ้าแม้แต่ผู้นำของวิญญาณร้ายนอกท้องฟ้าก็ยังถูกจักรพรรดิทำร้ายอย่างรุนแรง อัญญประกาศคู่ความรู้เฉพาะของจักรพรรดิเกี่ยวกับสิบทิศยังหลงเหลืออยู่ในเวทีที่ไม่มีที่สิ้นสุดและความโชคดีของสังเวียนอลหม่าน สิ่งมีชีวิตทั้งหมดฟังอย่างตั้งใจและพวกเขาทั้งหมดต้องการรู้ไหมอะไรคือการสร้างที่ล้ำหน้ากว่าสนามรบที่ไร้ขอบเขต ผู้พิทักษ์สนามประลองที่วุ่นวายพูดต่อ คุณทุกคนเคยได้ยินเกี่ยวกับปีศาจที่อยู่นอกท้องฟ้าและคุณทุกคนรู้ว่าปีศาจที่แข็งแกร่งที่สุดที่อยู่นอกท้องฟ้าคือผู้นำที่ยิ่งใหญ่และความแข็งแกร่งของหัวหน้าใหญ่ของปีศาจที่อยู่นอกท้องฟ้า ท้องฟ้าช่างน่าสะพรึงกลัวแม้ว่าจักรพรรดิจะสร้างความเสียหายแก่เขาอย่างรุนแรงแต่จักรพรรดิก็จ่ายราคามหาศาลเช่นกัน การสร้าง Chaos Arena เป็นความรู้พิเศษที่ผู้นำของวิญญาณร้ายนอกท้องฟ้าทิ้งไว้ความรู้พิเศษนี้คือได้รับจากจักรพรรดิมนุษย์ในตอนเริ่มต้นและแม้แต่จักรพรรดิมนุษย์ก็ยังตกใจกับความรู้พิเศษนี้ เทคนิคเหนือธรรมชาติและความลับนี้เรียกว่าเทคนิคเติมเต็มท้องฟ้าเสียงของผู้พิทักษ์เวทีโกลาหลดังก้องไปทั่วเวทีของความโกลาหลและยังดังก้องไปทั่วสิบอาณาจักร ตอนนี้อารีนาถูกรวมเข้าด้วยกันและการต่อสู้ในอารีนาถูกระงับชั่วคราวทางเดินเข้าสู่อารีนาถูกเปิดออกและสิ่งมีชีวิตจากทุกอาณาจักรสามารถเข้าสู่อารีนาได้ ด้วยเสียงที่ดังกึกก้องนี้ Chaos Arena เปลี่ยนจากเวทีเป็นโลกในโลกนี้มีภูเขาแม่น้ำผืนดินแม่น้ำและมหาสมุทร นี่คือสนามประลองโกลาหลที่แท้จริงความโชคดีซ่อนอยู่ทุกที่ในเวทีโกลาหลกฎการต่อสู้ของเวทีโกลาหลนี้ก็ง่ายมากเช่นกันหากคุณเอาชนะคู่ต่อสู้จำนวนหนึ่งคุณจะได้รับเบาะแสแห่งความโชค ดียิ่งคุณเอาชนะคู่ต่อสู้ได้มากเท่าไหร่คุณก็ยิ่งได้เบาะแสมากขึ้นเท่านั้นตอนนี้ทางเข้าเปิดแล้ว เสียงนั้นดังก้องไปทั่วสิบอาณาจักรเมื่อเปิดประตูเข้าไปมหาอำนาจชั้นนำบางแห่งในสิบอาณาจักรก็เข้าสู่ลานประลองทีละแห่งแม้แต่ผู้เฒ่าจากนิกายฤาษีก็ทนไม่ได้อีกต่อไป และปรากฏตัวทีละคนและเข้าสู่ลานประลองที่วุ่นวาย เจียงเชนและยูมิ่งยืนอยู่ด้วยกันพวกเขามองหน้ากันน่าสนใจเย่หมิงมีรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา เจียงเฉินกลอกตาและพูดว่า ตอนนี้ผู้ที่แข็งแกร่งจาก Chaos Realm เข้าร่วมแล้วเราก็ไม่มีอะไรทำทำไมคุณถึงมองโลกในแง่ดี ยูมิ่งยิ้มและพูดว่าเกิดอะไรขึ้นกับ Chaos Realm ความแข็งแกร่งในปัจจุบันของคุณ ไม่สามารถปราบปรามอาณาจักรแห่งความโกลาหลได้นั่นก็จริงเจียงเฉินยิ้มเบาๆไม่ไกลออกไปดูกู Silent Creation ยังคงลอยอยู่ในอากาศ และชายในชุดคลุมสีทองเห็นว่าสมรภูมิแห่งความโกลาหลเปิดออกแล้วดังนั้นเขาจึงไม่ต่อสู้เพื่อสิ่งที่เรียกว่าดูกู Silent Creation ตู่โบครั้งนี้คุณโชคดีดังนั้นฉันจะไม่เคลื่อนไหวฉันจะสงวนกำลังของฉันไว้เพื่อชิงซือฟางไท่สร้างจริงและเคล็ดวิชาซ่อมนภาตู่โบมองชายในชุดสีทองอย่างเย็น ชาเสื้อคลุมและพูดเบาๆต่อหน้าคุณไม่ใช่ทองคุณคิดว่าคุณอยู่ยงคงกระพันคุณคิดว่าฉันกลัวคุณจริงๆหรือฮิฮิจินยิ้มเบาๆแล้วจากไป ดูกูโบฉายแสงร่างกายของเขาและปรากฏตัวต่อหน้าชิ้นหยกสีขาวเขายกมือขึ้นและถือชิ้นหยกไว้ในมือมือของเขาสั่นเทาจับหยกขาว ข้าได้รับแล้วในที่สุดข้าก็ได้มันข้าได้รับมรดกที่บรรพบุรุษทิ้งไว้ให้ภารกิจของข้าเสร็จสิ้นแล้วข้าไม่จำเป็นต้องอยู่ในดินแดนไร้ขอบเขตข้าจะล่าถอยและพยายามทะลวงผ่านอาณาจักรนี้ให้ได้ก่อน สนามรบแห่งความโกลาหลเปิดขึ้นก้าวเข้าสู่ครึ่งก้าวแห่งความโกลาหลและแม้แต่ดินแดนลูกครึ่ง